สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ สะพานรักทะเลบางขุนเทียนค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวชมธรรมชาติกันตรงป่าชายเลนจ้ะทุกคน อันดับแรกนะ เราก็คือเปิด จี พี เอส มาที่ตรงนี้เลย สะพานรักทะเลบางขุนเทียนนะคะทุกคน แล้ว เอ้าเฮ้ย เดี๋ยวรอก่อน แต่เราก็จะไปเช่าเช่ารถกันนะคะทุกคน เราก็เช่ากันมาแล้วเรียบร้อย คันนี้นะคะ นั่งได้เลยสามคนพ่อแม่ลูกเช่ามาในราคา สองร้อยบาท ไป เดี๋ยวเราจะไปชมธรรมชาติกัน ไปค่ะทุกคน ลุย นี่ขึ้นมาเราก็จะมาชมกับธรรมชาติอันสวยงาม แล้วก็ที่ดีก็คือ พื้นพื้นถนนอะเขาจะเป็นแบบลวดลายแบบนี้กันไปตลอดเส้นทาง ไปจ้า สำหรับใครที่กลัวร้อนนะคะทุกคน ตอนนี้ที่เรามาก็คือช่วงเวลาบ่ายสามจ้า จะบอกว่าร้อนไหม
ไม่เลย
ก็มีก็คือมีหมวก
ต้นไม้ข้างในมันมีต้นไม้อ่ะ
เออด้านในก็มีต้นไม้เป็นจุดๆอะทุกคน
ก็เลยค่อนข้างลื่น
จริงๆก็ไม่ต้องกลัวร้อน ก็พกหมวกพกร่มมาได้ถามว่าใครจะพกนะ แต่ถ้าจะ ให้ดีก็ มาลุยๆกันนี้แหละทุกคน
แต่ดูในคลิปก็บอกว่าเดี๋ยวมีอุโมงค์ต้นไม้ด้วยนะ
สบายๆชิวๆ เหรอ เออ เฮ้ยงั้นเราต้องไปดู
ใช่
ไปจ้า นี่จ้ะ เดี๋ยวเราจะไปอุโมงค์ต้นไม้กันอีกหนึ่งกิโลเมตร และนี่ก็คืออุโมงค์ต้นไม้ค่ะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยเขามาปกคลุมทำให้เหมือนเป็นอุโมงค์นั่นเอง แล้วเราก็มาถึงสะพานที่สี่ สะพานที่แบบว่าเป็นสะพานไม้ ดูน่ากลัวสุด แต่ว่าสะพานนี้คือ อ่ะ รถทุกคันต้องลงแล้วก็เข็นนะคะทุกคน มีเด็กน่ากลัวกลัวอยู่คนหนึ่งแล้วล่ะ
หนูอยากนั่งเพราะหนูมันเตรียมกระโดดลง
อ่าเราผ่านจากสะพานนั้นมาแล้วทุกคนก็ เราก็จะมาเจอกับบ้านผู้คนมากมายที่นี่ไม่ต้องกลัว เลยนะคะ จะมีอาหารอ่ามีน้ำขาย มีอาหารขายบ้างปะปายนะทุกคน
หอยนางรมด้วย
สนใจก็ เตรียมตังค์กันมาได้ อ๋อเราก็จะบอกว่าสะพานสุดท้ายสะพานที่สี่เมื่อสักครู่นี้มันจะต้องแบบ ลงเดินอะทุกคน เพราะว่า ทั้งขึ้นทั้งลงเลยเพราะสะพานเขาก่อสร้างค่อนข้างจะน่ากลัวนิดนึงนะคะ
สะพานเขาพังเขาเลย
แต่ก็ไม่มีอะไรมาได้ค่ะทุกคน นี่ก็คือวิวหลังจากที่เราข้ามสะพานมาแล้ว แล้วก็จะมีร้านขายน้ำขายของกินไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะ ไม่มีอะไรกินตรงนี้นะคะ เรามาถึงจุดถ่ายรูปกันอีกสักหนึ่งรูปนะคะทุกคน ไปค่ะ ไปกันต่อค่ะ มาถึงศูนย์เรียนรู้ป่าชายเลนเดี๋ยวจะพาไปดูต้นกงกลางหนึ่งร้อยปี
มีลูกปลาตีน
ไปจ้ะ นี่ค่ะ
ไม่มีตีน
แล้วก็เจอ ป่าชายเลนกันแล้วเรียบร้อย เขาจะมีทางเดิน ให้พวกเราลงไปดู สองข้างเราจะได้ยินเสียงน้องนกร้องกันเป็น ไม่เป็นระยะตลอดเวลา โอ้ จุดตรงนี้นะคะ เราก็สามารถจอดจักรยานให้เราเช่าไว้แล้วก็มาเดินชมได้ อันนี้ทุกคนก็คือว่าถ้าเกิดสมมติว่ากรณีน้ำมันขึ้นอ่ะ มันก็จะลอยได้ แต่อันนี้ น้ำมันลง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าน้ำมันจะขึ้นหรือเปล่านะทุกคน
มีน้ำด้วย
นี่ <coughs> ก็จะมีที่ให้แบบ นั่งเล่นพักผ่อนได้ ชมป่าโกงกาง
อ๋ออันนี้เขาให้ล้างเท้า
หนึ่งร้อยปี อ๋อเพื่อใครจะลงลงไปข้างล่างอะเหรอ ลงไปย่ำเลนเหรอ
นี่ไงไม่ให้ล้างเท้าด้วย
แล้วสรุปต้นไหนอะคือปะคือหนึ่งร้อยปีอะ
นี่ก็
ก็ เราแวกนี้แหละทุกคน <laughs> มาชมกันเอง อ่ะเมื่อกี้เราไปต้นโกงกางมาแล้ว
ใช่เลย
ต่อไปเราจะไปด้านนี้กันคือต้นแสมตกน้ำมัน หนึ่งร้อยเมตร ไปจ้ะ ใครงงก็คือนี่ค่ะ เรามาดูแผนที่ได้
เมื่อกี้ที่เราไป
นี่ อ่าที่เราไป ทางไปทะเลทางอ๋อนี่ไง
อ๋อเราเดินมาทางนี้ก่อน
โอเค
โอเคแล้วกลับมาทางเดิมป่ะ
ไป คุณโจนำทัพไปเลยค่ะ ส่วนทางด้านนี้เขาก็จะเป็นแบบไม้ไผ่แบบนี้นะทุกคน เดินได้สะดวกเหมือนกันจ้ะ
ห้องน้ำไม่ก็มีในนี้
เออ ใช่ สะดวกสบาย อ้าวไป เดิน
เดินไปทางนี้ก่อนตามแผนที่แล้ว
เดินตาม ตามแผนที่ละแผนที่ดูใหญ่แต่เหมือนแบบ มีไม่เยอะเท่าไหร่ ไปค่ะ ไม่ต้องกลัวร่วงค่ะ เรามีน้ำล้างตรงนั้นกรณีคุณร่วงลงไปนะคะ <laughs> คุณโจบอกว่าแอบเห็นมีคนทิ้งขวดพลาสติกคุณโจจะทำความดีค่ะ
เวลามาเที่ยวแล้วอย่าทับตัวแบบนี้กันนะครับ รวด
<laughs> ถ้าล่วงไปมีฮา อ๋อข้างข้างนู้นมีถังขยะ
โอเคเดี๋ยวเราก็อาจจะไปทิ้งกัน
ใช่ใช่อ่ะถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อน ตรงนู้นมีถังขยะ ตรงที่เราจอดมอไซค์อะ ไปจ้า เดินนำกันไปก่อน
ชีวิตอะ
นี่ค่ะ แล้วเราก็มาพบกับน้องปาตีนที่ตอนนี้ น้องหยุดอยู่นิ่งๆ หน้าตาน่ารักมากเลย <laughs> สำหรับใครไม่รู้ปลาตีนนี่เขามี คุณสมบัติมีลักษณะอะไรบอกให้เรารู้รับรู้หมดเลยจ้ะปลาตีนชื่อวิทยาศาสตร์ชื่ออะไรคะ
บัวลิโอ ปา
<laughs> ไปอ่านกันค่ะทุกคนอ่านไม่ออกนะจ๊ะ อ่ะแล้วขวดเมื่อสักครู่ที่คุณโจเขาเก็บมาได้เขาก็มาทำความดีอ้าว
จริง
เชิญเชิญแยกขวดด้วยค่ะ
จริงๆมันมีอีกเยอะเลยนะถ้าเกิดใครขยันก็ลงไปเก็บได้เลยนะครับ
ค่ะ เอ่อช่วยดูด้วยค่ะ เย้ทำความดีแล้ว ไปกันต่อยังคะ ไปค่ะ ออกจากจุดนั้นเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็จะมาเจอกับจุดนี้ก็จะเป็นแบบจุด แวะจุดแวะพักกันได้ มีที่ให้นั่งกินอะไรด้านนี้ด้วย แอบมีไอติมขายด้านหลังเราด้วยจ้ะ ไปค่ะเราไปกันต่อ เดี๋ยวจุดนี้เราจะนี่ตรงไปนู่นเลย ตรงนี้บนหัวเรานะคะ ก็จะมีน้องนกบินกันแบบว่าเยอะมาก ไม่รู้กล้องมองเห็นหรือเปล่า นี่ค่ะ เราก็จะไปกันตามทางนี้ ตอนนี้จะบอกว่าบรรยากาศดีมากๆ เพราะว่ามันไม่ร้อนจ้า นี่ น้องนก น้องนก น้องนกบินเต็มเลย แล้วเราก็มาถึงจุดไฮไลท์ก็คือนี่ค่ะ น้องกังหันลมสีสวยๆ ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ เราจะมาเจอกับจุดชมวิวทะเลกรุงเทพกัน ไปดูซิกรุงเทพมีทะเลจริงไหม
สวนสยามเปล่า
ค่ะทุกคนเราพาทุกคนมาชมทะเลกรุงเทพซึ่งเราบอกเลยว่าเราก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะ เคยมาแต่บางขุนเทียนแต่ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่ามีทะเลกรุงเทพไหมแต่ตอนนี้เราเห็นแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูทะเลกรุงเทพกันจ้ะ นี่เจอทุกคนทะเลกรุงเทพทะเลจริงๆด้วย ตรงจุดเนี้ยค่ะก็จะมีคนแบบว่าเออมา จอดแวะเยอะกันหน่อย ด้านตรงนี้ก็สามารถเดินไปชม ป่าชายเลนได้นะจ๊ะทุกคน ถ้ามาช่วงพระอาทิตย์ตกน่าจะดี เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราไปกันต่อ
ตรงนั้นไหน
ก็ที่นี่นะคะทุกคนบรรยากาศก็เรียกได้ว่าร่มรื่นดีแหละเนอะก็มีจุดทั้งร่มรื่นแล้วก็มีแดดออกบ้างปะปายเนาะแต่ว่าร่มรื่นก็คือเยอะกว่าแต่ถ้าว่าใครไม่เคยเห็นทะเลจริงๆที่กรุงเทพก็คือมาดูกันได้ซึ่งก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เราเพิ่งเคยมาจากทะเลกรุงเทพนะแต่ว่ามันไม่สามารถจะลงไปเล่นน้ำได้อยู่แล้วนะจ๊ะทุกคน ก็ที่นี่มาไม่ยากนะก็ <coughs> เปิด จี พี เอส มาได้เลยนะคะสะพานรัก อะไรนะ
สะพานรักธรรมชาติปะ
<laughs> จำชื่อไม่ได้ เอาเป็นว่าหน้าคลิปเราบอกไปแล้วนะว่าที่นี่คือตรง
สะพานรักธรรมชาติป่าชายเลนหรือเปล่า
บางขุนเทียนอะมันมีบางขุนเทียนด้วยนะทุกคนก็ใครว่างก็แวะมาเที่ยวชมกันได้เราเห็นเขาเขียนป้ายแบบว่าเปิดหกโมงเช้าปิดหกโมงเย็นนะคะตรงที่จุดทะเลกรุงเทพเมื่อกี้นี้หลายคนก็ บอกว่าน่าจะไปดูพระอาทิตย์ตกแต่ก็ ลองดูได้แต่เราไม่รู้ว่าอย่างหน้านี้เรามันก็หน้าร้อนแล้วไม่รู้พระอาทิตย์มันจะตกกี่โมงไง ก็ถ้าใครสนใจก็แวะมาเที่ยวกันได้เนาะวันนี้พวกเราสามคนก็ลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยมีเด็กเคลิ้มจะหลับด้วยเพราะว่ามานั่งลมเย็นๆชิวๆ บ๊ายบาย